แล้วเนาะย้อนคือเก่าคือเดิมนะติ ปกติแบบนี้บ่
ปกติเฮาก็
เอาเพิ่นว่าว่าเฮ็ดแบบนี้เหมือนอันสมัยสามสี่สิบปีที่แล้วเพิ่นว่า บัดเฮาบัด
เออเพิ่นเจริญแหละปะ
บัดเฮาบัดยัง แบบนี้อยู่ตลอดเนาะ
แล้วเฮาก็ยันว่าหากำลังมีรถเกี่ยวข้าวเริ่มมาได้ปะ
หากำลังเริ่มโดนเกี่ยวเข่ามาเพิ่น จนว่าฮอดสามสี่สิบปีแล้ว
กำลังเริ่มเห็น
พอแห้งนะ เพื่อสิทันกันเนาะ บ่ทันกันง่ายแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ลมพัดเลยตกข้างหน้าเลยเฮ้ย ลมลม ว่าปูแย่งขาเด้อ
ห้ามอ้างให้กดรถถามหกเนี่ย
น้ำกะน้ำไหหน้านี่ป้าด ลุยขี้ต้มเกี่ยวเขาก็ได้เนาะบ่ได้อัน
เราดำหน้าแล้ว
บ่ได้แห้งเลย แต่เก้าเกี่ยวเข่ากลางนี่ก็